เอาวึง
จ้า
มื้อนี้เจ้าเป็นหยังคือบ่สอย
โอ้ยมันเกิดบ่ออกสอบบ่เข่ามันบ่เข่ากับบรรยากาศเดี๋ยวก็ขึ้นฟ้าขึ้นฝนคันซอยไปทั่วหลายมันบ่เข่ากับสูตร
โอ้มันบ่เข้ากับ้สุด
โอ
จ้าใส่สูตรจังสิต้องจำบะจำบะที่ค่ะ
เอาสอยเป็นภาษาไทยก็ได้ตัววึง
เขากับชุดเลย
อ๋อนกแต่แตร
สอยเป็นภาษาไทยก็ได้อยู่
เว้ย
ก็เอานก
สอยแบบสุพรรณบุรีอ่ะ
เอานกภาษาไทย
สวยๆนะฮะ <laughs> นกคุ้ม
เดี๋ยว
นกคุ้มอืดนะคะ ถ้าอืด
นกคุ้ม นกคุ้ม
นกคุ้มคือนกหยังอ่ะ
ทั้งภาคกลางเพิ่นมีนกขุมอยู่ที่วึง
จักเร็วหางบ้าสวยไทยเนาะ
เดี๋ยวแต่ก่อนอยู่ระเบียบวัฒนศิลป์คือว่าเล่นลำวงอยู่เฮ็ดจังใดก่อ
โอ้ยบ่อยากเว้าดอกเล่นลำวง
เป็นใด
อีหลานี่ก็เป็นสาวลำวงคือกัน
ค่ะ
ไปนั่งอยู่น้ำเคียงกันใจไล่7 คน8 คนก็มีหมู่ผู้บ่าวขึ้นมาคลอง
โอ้
โอ
ถ้าเอาพวง้มาไล่คลองผู้ใดผู้ใดก็ขึ้นไปเต้น
จ้า
คลองพวงมาไล่ก็ขึ้นมีบักอันหาหนึ่งซะแล้ว มาหอดอีหลาตื่นแหมมาตื่นอีหลาแหม
ฮะ
มันตื่นความงามติ
จักหัวมันแล้วมาตื่นอีหลามันก็ยืนมองหน้าตีคิ้วเท่พร้อม อีหลาก็ว่ามึงของกูค่ะกูสิได้เต้นบาดนี้แล้วว่าซั่นความใบไปหาผู้อื่นแหม รอบสองก็คือเก่ารอบสามก็คือเก่า
ค่ะ
บักนักเลงขึ้นมามันแหงกวนประสาท บ่คล้องผู้ใดบ่คอดของอีหลาอีหลาก็นกมือเข้าไปแล้วมันแง่หนักเลยมันหลับไปหาผู้อื่นแล้ว อีหลาอดบ่ล้นทนมาได้กำข้อมันเลยมึงจะแกล้งกูติ มึงแกล้งกูแม่นบ่ กูนี่มีหัวจิตหัวใจกูนั่งอยู่ซื่อๆนี่กูอยากเต้นนี่กูอยากเต้นเนี่ย
อีหลาบ่ได้ฟ้อนน้ำมูจักเทีย
บ่ได้เต้นจักเทียบ่ได้ฟ้อนจักเทียมาไล่กับบ่ได้น้ำเขาจักพวง
แต่เด้
อีก
เป็นหยังอีก สำหรับท่านใดที่ซื้อบัตรผ่านประตูมาแล้วนะห้ามให้อาหารนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยข้าให้อาหารสัตว์อยู่ก็เลยลืม
ฮะ
โอ้ยไอวินแม่ล่ะไอวินไอวินวินหมุน
บ่ให้
ไอหมุนดูโพดมักคือเห่าแต่โบมันเห่าใส่วันศิลคือเจ้าบ่วึง
โลกนี้คือโสภาแท้
โลกนี้ใครหนอสร้างสรรค์
ที่เรารักกันเนาะพี่จ๋า
ฮึบ
อดีตที่เคยทำมาอดีตที่เคยทำมาโอ้ยมามึง
โอ้
เอาวึง
จ๋า
เมื่อนี้เจ้าเป็นหยังคือบ่สอย
โอ้ยมันเกิดบ่ออกสอบบ่เข่ามันบ่เข่ากับบรรยากาศเดี๋ยวก็ขึ้นฟ้าขึ้นฝนคันซอยไปทั่วหลายมันบ่เข่ากับสูตร
โอ้มันบ่เข้ากับ้สุด
โอ
จ้าใส่สูตรจังสิต้องจำบะจำบะที่ค่ะ
เอาสอยเป็นภาษาไทยก็ได้ตัววึง
เขากับชุดเลย
อ๋อนกแต่แตร
สอยเป็นภาษาไทยก็ได้อยู่
เว้ย
ก็เอานก
สอยแบบสุพรรณบุรีอ่ะ
เอานกภาษาไทย
สวยๆนะฮะ <laughs> นกคุ้ม
ภาษาไทย เดี๋ยว
นกคุ้มอืดนะคะ
นก
อืด
นกคุ้ม
นกคุ้มคือนกหยังอ่ะ
ทั้งภาคกลางเพิ่นมีนกขุมอยู่ที่วึง
จักเร็วทางบ้านสวยไทยเนาะ สวยๆนะคะ
นกคุ้ม
นกคุ้มอืด
เดี๋ยว นกคุ้มอืดมันเป็นตัวยังไง
ไม่เหมือนนกเขาแมวนะคะ
เอาสอยไป
สอยๆนกคุ้มอืด ทะเลาะกันกับนกคุ้มบา
มันจะได้
ลงน้ำแม่นาที่นี่ก็ตัว
เอา
อย่า
บอสอยดีๆเอาสอยภาคกลางสอยดีๆ
สอยๆนะฮะ
ค่ะ
สร้างตื่นช้าง นะฮะ สร้างตื่นสังกะสี นะฮะ
ใจตัว
ต่อไปไม่พูดว่าสร้างมันตื่นอะไร
ตกใจ
<laughs> สร้างตื่นสังกะสีไปรี่อยู่ใสคะ
มึง
ฮะ
แต่ก่อน
ภาษาไทยจริง
โอ้ไหนเนาะ
เดี๋ยวแต่ก่อนอยู่ระเบียบวัฒนศิลป์คือว่าเล่นลำวงอยู่เฮ็ดจังใดก่อ
โอ้ยบ่อยากเว้าดอกเล่นลำวง
เป็นใด
อีหลานี่ก็เป็นสาวลำวงคือกัน
ค่ะ
ไปนั่งอยู่น้ำเคียงกันใจไล่7 คน8 คนก็มีหมู่ผู้บ่าวขึ้นมาคลอง
โอ้
โอ
ถ้าเอาพวง้มาไล่คลองผู้ใดผู้ใดก็ขึ้นไปเต้น
จ้า
คลองพวงมาไล่ก็ขึ้นมีบักอันหาหนึ่งซะแล้ว มาหอดอีหลาตื่นแหมมาตื่นอีหลาแหม
ฮะ
มันตื่นความงามติ
จักหัวมันแล้วมาตื่นอีหลามันก็ยืนมองหน้าตีคิ้วเท่พร้อม อีหลาก็ว่ามึงของกูค่ะกูสิได้เต้นบาดนี้แล้วว่าซั่นความใบไปหาผู้อื่นแหม รอบสองก็คือเก่ารอบสามก็คือเก่า
ค่ะ
บักนักเลงขึ้นมามันแหงกวนประสาท บ่คล้องผู้ใดบ่คอดของอีหลาอีหลาก็นกมือเข้าไปแล้วมันแง่หนักเลยมันหลับไปหาผู้อื่นแล้ว อีหลาอดบ่ล้นทนมาได้กำข้อมันเลยมึงจะแกล้งกูติ มึงแกล้งกูแม่นบ่ กูนี่มีหัวจิตหัวใจกูนั่งอยู่ซื่อๆนี่กูอยากเต้นนี่กูอยากเต้นเนี่ย
อีหลาบ่ได้ฟ้อนน้ำมูจักเทีย
บ่ได้เต้นจักเทียบ่ได้ฟ้อนจักเทียมาไล่กับบ่ได้น้ำเขาจักพวง
แสดงว่าอีหลางามโพด
อันเพราะว่า
เขาเลยบ่กล้าคล้องผู้เบาก็เลยบ่กล้าคล้อง
แมนผู้บ่าวทุ่มนั้นบ่กล้ามาเทียมรัศมีตีนของมึงเลย
เขายานก็นะ
เบือง
ฮะ
เอาสมมุติว่ามื้อนี้มีการจัดลำวงอีหลีหาเงินเข้าวัดให้อีหลานี่เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ก้าวเปิดงานก้าวเปิดงานซะแล้วจังสิเริ่มลำวงเด้
อ๋อค่ะ
เอาก้าวเปิดงานก้าวเปิดงานเอาพี่น้องครับก่อนเฮาสิไปหน้ามาหลังนะครับบุญมือนี้ค่ำคืนนี้มีลำวงใจเกินร้อยคอมโบนะครับก่อนสิมีการลำวงกันพี่น้องเตรียมเงินไว้ใครจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ อาเซียทั้งหลายนะครับสาวๆสวยๆสาวรำวงวันนี้เรามาเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับแม่บึงศรีเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้ขอเชิญคุณแม่ครับ
ค่ะอะไรค่ะเอาเป่าไทยให้เป่าเล่าวบาทนี่
ก็เบ้าไทยตัว
เอาไทย
เป่าไทย
เบ้าไทย
เปิดงานแม่ภาษากลาง
ไม่ตัวนี้เป่าเล่าว
เอ้า
ฮะ
ไม่ตัวนี้เป่าบ่เล่าวปกๆอยู่เนี่ย
ไม่ตัวนั้นพูดลาว ไม่ตัวไหนจะพูดไทย
มีบ่ค่ะไม่เป่าไทย
ตัวนี้พูดไทยได้อยู่ค่ะ
ดีกันนะ ฮัลโหลค่ะเอาจ้ะ
ได้แล้วนั่นได้แล้ว
ตื่นหมด โอ้ย พูดไทยเหรอ สวัสดีค่ะข้าพเจ้าหนึ่งคน
โอ
ครับ
สวัสดีว่า
้
โอ้ย
พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ไป
สวัสดีเจ้าคน
ลืมมันฟ้าวนะคะเพราะว่าไม่มันลุบๆโผล่ๆนะคะ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกขี้เดียดในอำเภอเป็น
โอ้
เอ้ย
อย่าง
ย
เป็นเกียรติ
อ่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ <laughs> ตกขมะ เป็นเกียรติที่หัวหน้าบอยจะมาสร้างความรำคาญให้แก่พวก
โอ้ ย
สร้างความสำราญ
สำราญสิ
สำราญไม่ใช่รำคาญนะคะต่อจากนี้ไปเปียเป็นวัตถุมงคลแก่หัวหน้าบอยจะ
โอ้ ย
สิริมงคลสิริมงคลโอ้ยภาษาไทยบ้านไหนตัวนี้
สิริมงคล <laughs> มันตกคำมะ ตื่นเงาเจ้าของนะคะ สิริมงคล
เดี๋ยว เจ้าเห็นเงาเจ้าของอยู่ที่
อยากไปใส่กับน้ำกุ่นที่ดีเวลาเราเดินไปไหนนะ อีเป็ดมันเดินตามก้นเราไม่ถอยเลยนะ ไม่รู้อีหารากมัน ยัดตูดมันเนี่ย ถึงไหนแล้วล่ะ
สร้างความสำราญ
อ๋อต่อจากนี้ไปนะคะเพียไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญหัวหน้าบอยขึ้นลำวงชักว่าวเลยค่ะ
โอ้ย
ลำวงสักรอบ มันไม่ใช่ ลำวงชักว่าวมันก็ต้องจุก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 แบบนี้
ขอโทษนะคะ
สักรอบ
มันใจหวีใจวอน ไม่ใช่ลำวงชักว่าวนะคะลำวงชักรอบไม่ใช่ลำวงชัก อย่างนี้นะคะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ค่ะ อะไรหรือยังคะโอ้ยขอเปลี่ยนไมค์หน่อยค่ะ
จบแล้วเหรอคะ เอาเปลี่ยนไมค์เป็น
คือจังซี่นะคะ
อืม
พวกแม่บ้านทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่มาในงานวันนี้นะเวลากินข้าวแล้ว
ไม่ยังมัน อ่า
ค่ะ
ก็จะห่อเมียน
เอาทำไมล่ะคะ
เอา
ำจงติดถ้วยตดติดจานไปด้วย
โอ้เพราะอะไรคะ
ให้ญาติคนอื่นเขาได้มาเล็ม
โอ้ย
นะคะ
ใช่เหรอคะ
จะห่อเมียนำลิโตนทุมมาลุน
ลิโตนคืออะไรคะ
ลิโตนคือความ ปานีประนอมนั่นแหละ
ไปไหนเสย
ถามหน่อย
อะไร
คุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน
คะ
บัตรคนจนนี่ทั่วถึงทั้งหมู่บ้านหรือยัง
ไม่ค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านยักไว้หมดแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังที่จะรำวงสักรอบ
อาพร้อมเลยค่ะ ดนตรีมหรีช่วงนี้รอบนี้ของก้า